สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Hyundai H1 นะครับผม วันนี้ก็ได้มาลองรถลูกค้าที่ลูกค้าแจ้งว่าช่วงล่างไม่ค่อยมีแรงซับหรือว่าเวลาขับขี่นี่ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ แข็งกระด้างนะครับผม วันนี้เราก็จะได้มาลองขับทดลองดูนะครับผมว่ามันเจอสาเหตุนั้นจริง ๆ แล้วก็สาเหตุนั้นมันเกิดจากอะไรบ้างครับผมเราก็จะได้มาลองขับดู แข็งกระด้างจริงๆครับผมมัน ไม่รับแรงซับและแรงกระแทกอย่างเงี้ย เวลาพื้นถนนไม่ค่อยเรียบอย่างเงี้ย มันก็โคลงเคลงหน่อยครับผมเวลา เข้าโค้งเงี้ย เวลาทำความเร็วอย่างเงี้ยเจอคอสะพานอะไรก็แข็งกระด้างดี
เวลาโดยสารไปไกลห้องผู้โดยสารจะรู้สึกว่ามีการกระแทก ตอนเจอถนนไม่เรียบตอนเจอคอสะพานหรือว่า ตอนขับรถไกลๆเข้าโค้งเลี้ยวอะไรอย่างนี้จะรู้สึกเวียนหัว แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าจะเมารถครับคนที่บ้านก็จะบ่นตลอดว่ารถช่วงล่างยังไม่นิ่มพอ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Hyundai H1 ครับผมก็ที่เจอปัญหาตอนนี้นะครับผมที่ว่ามีปัญหาเรื่องการแข็งกระด้างรถโคลงเคงโยกโยนเวลาเข้าโค้งครับแบบว่าไม่ยึดเกาะถนนครับผม เราก็จะแก้ปัญหาพวกเหล่านี้ให้หายไปด้วยวิธีการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ทั้งระบบครับผม ก็จะไปดูกันว่าเราจะอัปเกรดตัวไหนบ้างครับผมก็ไปดูนะครับ เราก็มาอยู่กับ Hyundai H1 เหมือนเดิมครับผมตัวอัปเกรดช่วงล่างเหล่านี้เราก็จะมีการอัปเกรดโช้คหน้าโช้คหลัง แล้วก็สปริงกันโคลงทั้งหมดใหม่นะครับผมครับแล้วก็มาดูเรื่องโช้คก่อนนะครับโช้คหน้าอันดับแรกคิดว่ามีอะไรอัปเกรดบ้างครับผมก็จะมีเป็นแกนแล้วก็ตัวลูกสูบโช้คข้างในก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เพื่อ รองรับน้ำหนักและการกระแทกของรถครับผมตัวนี้โช้คหน้าก็จะสามารถปรับระดับได้ 16 ระดับครับผมปรับความแข็งความนุ่มนวลได้ครับตัวนี้ แล้วก็สามารถปรับโหลดได้สูงหรือโหลดลงก็ได้จากละนิ้วครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีตัวสปริงมาให้ใหม่อัปเกรดใหม่ด้วยครับผมตัวนี้ ทั้งสปริงหน้าทั้งสปริงหลังเลยครับผมตัวนี้ ส่วนโช้คหลังนะครับผมก็จะมีตัวปรับเหมือนกันครับผมปรับได้ 16 ระดับเท่ากันครับผมตัวนี้ ลูกสูบก็เหมือนเดิมครับ 16 มิลเท่าเดิมครับผมลูกสูบใหญ่เหมือนกันตัวนี้ตัวแกนโช้คหลังมันจะเป็นอลูมิเนียม ครับผมตัวนี้เพื่อที่จะรับความร้อนของลูกสูบที่ว่าเวลาซับแรงนะจะ ระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมครับตัวนี้ ฮะกับตัวปรับข้างหลังก็มีด้วยนะครับตัวนี้ จัดให้เต็มระบบเลยครับผมนี่ ครับแล้วก็ตัวกันโคลงหน้าตัวนี้ สามารถปรับระดับได้ เพื่อการเข้าโค้งหรือโคลงเคงอะไรก็ปรับให้มันยึดเกาะถนนได้ดีกว่าเดิมครับผมตัวนี้ ก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง ชุดเลยฮะ สวัสดีครับผมหลังจากที่เราอัปเกรดตัวช่วงล่างรถ Hyundai H1 มาใหม่นะครับตอนนี้ท่านก็จะได้มาทดลองขับดูครับผมการขับขี่มันเป็นยังไงปัญหาที่เจอก็คือรถแข็งกระด้างรถโคลงเคงครับผมเวลาขึ้นคอสะพานนี้ก็กระแทกแรงเราก็จะได้มาลองปัญหานี้ว่ามันหายไปหรือเปล่าก็ตอนนี้ก็ได้ลองขับดูนะครับผมว่าปัญหาเหล่านี้มันจะหายก็เบื้องต้นก็ได้ลองขับดูนะครับผมก็อาการกระแทกก็เบาลงเริ่มไม่มีการกระแทกอย่างเงี้ยครับ เวลาเข้าโค้งนี้ก็ยึดเกาะถนนดีเวลาโค้งเคงพื้นถนนไม่เรียบเนี่ยก็ปัญหาเหล่านี้ก็หมดไปครับผมก็ไม่มีค่อยมีอาการเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะลองขับให้รู้เดี๋ยวดูถนนด้านหน้านะครับผมว่าปัญหาเหล่านี้มันจะหายไปครับ ก็เวลาโค้งเคงนี้ก็หมดไปครับผม เวลาจ้ำอย่างนี้ก็ไม่ค่อยรับแรงกระแทกมากเท่าไหร่
ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ที่เป็นห้องผู้โดยสารถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อวานที่เรามานั่งลองดูแล้วรู้สึกว่าอาการเวียนหัวหรือว่าอาการกระแทกของท้ายรถรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะครับรู้สึกว่านั่งแล้วสบายกว่าเดิมครับการขึ้นคอสะพานตอนนั่งข้างหลังก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นกว่าเมื่อวานอยู่ครับรู้สึกได้เลยครับ
สวัสดีครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องช่วงล่างเข้ามาปรึกษาเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับช่วงล่างเพราะเราคือตัวจริงเรื่องช่วงล่างกับ KTY Cockpit Sisaket สาขาหนองตะมะครับผม